ขั้นตอนที่หนึ่ง เพียงคุณฉีกซองกาแฟ ขั้นตอนที่สอง ฉีกแถบซีลที่ถุงกรอง ขั้นตอนที่สาม เตรียมน้ำร้อน จากนั้นกางถุงกาแฟออก แล้วนำมาแขวนที่แก้ว ขั้นตอนที่สี่ ค่อยๆเทน้ำร้อนลงในถุงกรองกาแฟ แนะนำเคล็ดลับความอร่อย ในครั้งแรกควรเทน้ำร้อนให้กาแฟพอชุ่ม ปริมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ต่อไปค่อยๆวนน้ำร้อนให้ทั่วกาแฟอย่างใจเย็น จนได้ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นนำถุงกรองกาแฟออกและดื่มด่ำกับ Wavepearly Coffee ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wavepearly Coffee ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ